สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องโนโมนาลิซานั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรม 31 ตุลาคมนี้พบกับกิจกรรมเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ROV ครบรอบ 5 ปีจัดเต็มเซอร์ไพรส์สุดอลังการ ROV 31 ตุลาคมไอดอลพบกับความร่วมมือจากศิลปินสุดพิเศษและปาร์ตี้กับเหล่าคนดัง ROV กิจกรรมแจกสกินใหม่ฟรี ROV Idol Contest การประกวดชิงรางวัลมากกว่า 200,000 บาท ของที่ระลึกสุด Exclusive จากแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทย Debut Stage ของ Girl Group วงใหม่ วงเวฟนี่นะครับผมก็เป็นหน้าโปสเตอร์ 31 ตุลาปาร์ตี้ไอดอลครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับผม พบกับความร่วมมือจากศิลปินสุดพิเศษนั่นเองนะครับ ก็ ที่เราเห็นกันก็คือมีพี่กิตแล้วก็ดีเจโนอี้ พี่แป้งสามปองซาว แล้วก็กายหงิดแล้วก็แอดวีอาร์วีชิคเก้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีกิจกรรมแจกสกินใหม่นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นสกินดีแรกกับสกินของมีน่านั่นเองนะครับผม ถ้าใครไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปให้นั่นเองนะครับผม เป็นสกินของดีแรกแล้วก็เป็นสกินของมีน่านั่นเองนะครับ แล้วก็ยังจะมี ROV Idol Contest นะครับผมการประกวดร้องเต้น Cosplay ชิงรางวัลมากกว่า 200,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมการประกวดของทางคนดูแล้วก็ทาง กิจกรรมให้กับคนที่เล่นเกมนะครับผมในการร้องเต้นคอสเพลย์นั่นเองก็น่าจะเป็นเหมือนกับการร้องเพลงเกี่ยวกับ ROV หรือร้องเพลงอื่นๆนะครับผมแล้วก็เต้นอาจจะเต้นโดยการใส่เป็นคอสเพลย์นั่นเองนะครับอาจจะเป็นตัวไหนของ ROV ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนู้นยันตัวนี้นะครับ แล้วก็ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมมากมายพร้อมรับของที่ระลึกสุด Exclusive นั่นเองนะครับที่เราเห็นก็น่าจะมีพวงกุญแจ ROV แล้วก็ น่าจะเห็นเป็นการ์ดเป็น เหมือนจะเป็นกระเป๋าตังค์ไหมครับที่อยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วก็สินค้าสุดพิเศษจากแบรนด์ชั้นนำฉลอง ROV ครบรอบ 5 ปีนะครับผมนี่ก็เป็นแอปแล้วก็เป็นร้านค้าที่ร่วมในรายการนี้นะครับผมก็ Debut Stage ของ Girl Group วงใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผม ในกิจกรรมหรือในรูปภาพนี้นะครับผมก็จะมีเป็นกิจกรรม ที่อยู่ใน ROV ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันในเกมนะครับผมกิจกรรมนี้มานานแล้วนะครับผม มาตั้งแต่วันที่ 2 นั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมออกแบบป้ายเชียร์ไอดอลวงเวฟตามสไตล์ของคุณชิงรางวัล ROV Party Box Set สุดพิเศษมูลค่า 2,200 บาทนั่นเองนะครับผม ส่งผลงานได้ที่แฟนเพจตามที่ผม ขึ้นลิงก์นี้เลยนะครับผมเกิดว่าใครที่อยากจะประกวดหรือส่งภาพนะครับผม ให้กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับผมสำหรับ ลิงก์ที่จะส่งผลงานนั่นเองนะครับผม กติกาสำหรับการออกแบบวาดภาพของกิจกรรมนี้นะครับผม 1. วาดและออกแบบป้ายเชียร์ไอดอลที่ชื่นชอบนะครับผมโดยสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างอิสระนะครับ โพสต์บน Facebook และติด #RV ออกแบบป้ายเชียร์ไอดอล 31 ตุลา RV สกินใหม่ เปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะครับผมแล้วก็โพสต์ผลงานแล้วทำการยืนยันโดยการส่งผลงานมาที่ Google Form ลิงก์ที่ผมได้ทิ้งไว้ในใต้คลิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมภายในวันที่ 8 ตุลา 2564 ถึงวันที่ 24 ตุลา 2564 นั่นเองนะครับผม การออกแบบป้ายเชียร์ไอดอลนะครับผม 20 ผลงานที่ได้เลือกจะได้รับ RV Party Box Set นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นการรวมสกินของเหล่าไอดอล4 คนนี้นะครับผมไว้ในกล่องเดียวนะครับผมก็เหมือนเป็นกิจกรรม 20 คนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับผมเหมือนจะเป็น คนที่ได้รับสกินทั้ง 4 ตัวนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าใน RV Party Box Set เนี่ยนะครับผมก็น่าจะมีทั้ง 4 สกินนี้เข้าไปรวมอยู่ในนั้นเองนะครับผม 2 รางวัล RV Party Box Set นะครับ ก็จะมีพัดลมพกพาแท่งไฟไอดอลวง เวฟนะครับผมแล้วก็กุญแจ RV สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เป็น อะคริลิกสาวๆวงเวฟนะครับผม อันนี้ก็เป็นกติกาสำหรับ การทำป้ายเชียร์ไอดอลนั่นเองนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะ โอเคก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปสู่หน้าเกม RV กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในหน้ากิจกรรมของ RV กันแล้วนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมทาง RV นะครับผมได้ทำการเปิดขายสกินยีน่าในราคา 699 บาทนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นสกินสตรีมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าราคา 1,200 บาทนะครับผมแต่เขาลดเหลือเพียง 699 บาทเหมือนสกินเรกเตอร์ครั้งที่แล้วเลยนะครับผม กดมาทางด้านหน้ากิจกรรมของ RV นะครับผมก็ยังจะมีกิจกรรมสะสมคลื่นเสียงนะครับผมล่าฝันเหล่าไอดอลนั่นเองนะครับผมกิจกรรมที่เราจะต้องหาคลื่นเสียงนะครับผมเพื่อที่จะไปแลกเป็นฮีโร่นั่นเองนะครับผมฮีโร่ก็จะมีทั้งด้านของยีน่าลิเลียนาเตียวเซียน เซเนเทียดีแรกแล้วก็อาลัมนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ยังจะมีกิจกรรมเลือกรถรับสกินฟรีนะครับผม เป็นกิจกรรมที่เข้ามาค่อนข้างที่จะ ได้สักพักแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีก 23 วันนะครับผมที่จะได้รับสกินนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นโค้ดของผมนะครับผมถ้าใครที่จะใส่ให้ก็สามารถใส่ให้ได้นะครับผม ผมจะคัดลอกไว้แล้วผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะช่วยผมนะครับผมขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะ ดูเป็น teaser ของ skin นะครับผมก็สามารถเข้ามาในร้านค้าได้นะครับผม เป็นไงครับผม skin ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับผม แล้วก็ยังมี skin ที่ต้องการหรือเป็น skin สวยๆที่เขาแนะนำให้ตามนี้ได้เลยนะครับผมมี skin มาลอด skin เซฟิส skin ลอเรียวนะครับผม skin เพนแล้วก็โอเมนนะครับผม skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยในช่วงนี้นะครับ ทางร้านค้าพิเศษนะครับผมก็ได้อัพเป็นภารกิจเป็นไม่ใช่เป็นภารกิจเลย ก็ได้อัพเป็นกิจกรรมนะครับผมที่จะสามารถหมุนเพื่อที่จะ รับแลกเป็น skin อลิส skin ลอเรียว skin เอ็กเซนค่า skin หลายๆ skin นะครับผมที่ สามารถให้แลกในกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นทางวงเวทอัญเชิญนะครับผมก็จะมี วงแหวนเวทฮาโลวีนนะครับผมก็จะ มาในรูปแบบการสุ่มนะครับผม เพื่อที่จะได้รับมีทั้ง skin นะครับผมแล้วก็ นำฟักทองไปแลก skin ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแลกเปลี่ยนนะครับผมก็อยู่ในหน้านี้นะครับผมหน้าร้านค้าแล้วก็มาในแลกเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมก็จะมีเป็นฟักทองให้เราแลกเป็น skin หลายๆ skin ตื่นตรงนี้เลยนะครับผม แลกเป็นได้ทั้ง skin อลิส skin คีรา skin มาลอด skin เชฟิส skin ลอเรียว skin ไฮยาเตะแล้วก็ skin เจียวเซียนแล้วก็ยังมี skin วีน่าแล้วก็ skin เอ็กเซนกาของวอลพาร์ดด้วยนั่นเองนะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมของ ROV นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ